สวัสดีจ้า มื้อนี้กะมา พาหมู่มาชมจ้ะ นี่ค่ะ มาชม แปลงสาธิตค่ะของเกษตรกรบ้านปงเป้าจ้าชื่อว่านายแม่นค่ะ นี่เพิ่นเข้าใจปลูกได้ค่ะนี่เพิ่นเอาอัน เอาทอไอเอาเอาก็บ้างไม้ไผ่จ้ะมาปลูกต้นหอมค่ะพี่น้องใครเคยเห็นบ่ไอเดียนี่เบิ่งดูนี่ โอ้ยเพิ่นปล่อยให้มันลงหัวบัดยังบ่เห็นบ่เห็นหดน้ำเลยนี่ ลงหัวแล้วจ้า อ๋อ ค่ะ นี่ค่ะมามาส้มจ้ะมาส้มจ้ะเกษตรกร ดีเด่นนะคะ แห่งจังหวัดมุกดาหารค่ะเกษตรกรดีเด่นเลยค่ะนี่ค่ะ เพิ่นจะมีป้ายพร้อมนี่ค่ะ ดูค่ะเบิ่งเน่ เพิ่นปลูกหลายอย่างค่ะ นี่ระบบ การประปาเพิ่นก็มีจ้ะอันนี้เพียบพร้อมทุกอย่าง ใครอยากชมมาชมได้เด้อค่ะ พืชผักสวนครัวสวัสดีจ้า มา มาเฮ็ดคลิปมาถ่ายคลิปให้หมู่เบิ่งลงอันลง YouTube จ้า อ่ามาถ่ายคลิปจ้ามาเพิ่งไอ เกษตรกรเพิ่นเกษตรกรดีเด่นค่ะจังหวัดมุกดาหารค่ะมาส้มค่ะในสวนเพิ่นจะปลูกหลายอย่างค่ะพี่น้อง ค่ะนี่ค่ะ อันนี้กระปุ๋ยก็คือขี้อ้อยจ้า ค่ะเพิ่นก็สิใส่ต้นมะคุงค่ะต้นมะคุงจ้า สินค้าพืชผักสวนครัวเพิ่นจะบ่ได้ซื้อหยังจักแนวเด้อค่ะเพิ่นปลูกหมักทุเรียนน้ำหอมค่ะ หมักทุเรียนเพิ่นก็กำลัง นั่นค่ะนี่ค่ะ อันนี้ไม่ธรรมดาเด้อนี่ใบบัวบกว่าสรรพคุณช่วยรักษาอาการช้ำใน ไข้องหักก็กินได้เด้อรักษาโรคลมชักบำรุงประสาทและสมองเสริมความจำเพิ่นว่านี่ เขาจะมีป้ายเมื่อทุกอันเด้อค่ะพี่น้อง นี่ไผอยากมาเรียนรู้ไผอยากรู้ว่า สรรพคุณหยังสรรพคุณหยังนี่ก็มาเบิงจ้า เกษตรกรดีเด่น จังหวัดมุกดาหารเด้อค่ะนายแมนค่ะ บ้านปงเป้าค่ะตำบลโพนทรายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารค่ะเขาจะปลูกทุกอย่างค่ะ พืชผักสวนครัวเพิ่นมีเมิดจ้ะพี่น้อง เพิ่นเป็นคนขยัน และเพิ่นก็ยังมีดอกไม้ให้ส้มได้ค่ะดอกไม้สวยสวยเบิ่งดู นี่ เนื้อที่จักไรก่อนนี่นะ
ทั้งเบิดยาวพุ่นหกไร่กว่า
อ๋อเนื้อที่หกไร่ค่ะ ค่ะพี่น้องนี่เบิ่งแน่แล้วดอกไม้ก็สวยแท้ๆเบิ่งแน่นี่หมากฝรั่งมันก็ได้ ได้รับผลแล้วจ้า อันนี้ก็เฮ็ดมาเลยจักปีแล้วนี่ นี่มาเบิ่งทั่วค่ะทั่วเพิ่นก็มีค่ะอันนี้ทั่วธรรมชาติจ้าบ่แม่นทั่วฟักยาวเด้อทั่วปีค่ะ มีทุกอย่างจ้า โอ้ยมักซิดาตัวนี้สุกคักแล้วเด้อนี่
จ้าปิดเอาเลยจ้าปิดกินเลย
ไม่ <laughs> ก็มาได้ค่ะบ่ปิดแล้วเพิ่นฝากมักซิดาหน่วยหนึ่งขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่พาส้มจ้าพาส้มมึงแน่โอ้ยมึงแน่ใครอยากเรียนรู้ไผบ่มีแนวเฮ็ดไผอยู่กรุงเทพกรุงไทยมาเด้อค่ะมาอยู่บ้านเฮาเด้อจ้า เบิ่งแน่เนี่ยปลูกบ่ได้อึดได้ยาค่ะเนื้อที่หกไร่นะ เพิ่นจะบ่ได้ซื้อจากแนวบ่ได้ดิเพิ่นน่ะใส่ใจจะแท้นกขี้อ้อยขี้ควายขี้หยังมึงรู้แปลงแปลงอัน แปลงผักเพิ่นน่ะ พูดบ่ธรรมดาได้น่ะ พูดคนขยันเด้อแต่คนขี้ข้านเนี่ยจะเฮ็ดบ่ได้ค่ะ อันนี้ต้องเป็นคนขยันเท่านั้นค่ะคนขยันมันมันเพียรค่ะคน ประหยัดอดออมค่ะคนอดทนจ้า นี่ การสิมาเป็นเกษตรกรนี่เขาจะขี้ข้านนี่ก็บ่ได้เด้อค่ะ มาเบิ่งเด้อนี่บ่ธรรมดาเด้อนี่แปลงสาธิตค่ะ อันนี้เป็นแปลงสาธิตค่ะเดี๋ยวจะพาเบิ่งอัน บ่อป่าเพิ่นจ้าอันนี้บ่อป่าค่ะนี่ บ่อป่าก็มีจะเป็นคลองน้ำจ้าสูดยาวเลยค่ะนี่ พอจะตัดต้นกล้วยเอาลงไปให้หอยจับจ้าให้ปลาส้นมึงเน่พี่น้องมึงเน่การเกษตรของเพิ่น บ่ธรรมดาเลยจ้า นี่ ขมิ้น สรรพคุณของขมิ้นช่วยลดอาการของโรค เกาต์ช่วย กำจัดสารพิษออกจากร่างกายช่วยรักษาอาการภูมิแพ้หายใจไม่สะดวก ให้มีอาการดีขึ้นนั่นอันนี้ขมิ้นจ้าเพิ่นจะมีป้ายทุกอย่าง มะเขือเพิ่นก็มีเด้อมะเขือนี่ มะเขือก็กินบ่ทันจนสุกค่ะพี่น้อง เบิ่งดูเบิ่งดูเดี๋ยวพาส้มอีก เบิ่งบรรยากาศนะโอ้ยมันคักอีหลีเว้ย พี่น้องเอ้ยอันนี้จะต้นอีหยังเนี่ยเป็นหัวปักใหญ่ๆเนี่ยลงหัวเลย มาเบิ่งเด้อนี่ มาเบิ่งกล้วยเด้อมันนี่นะ นี่จ้ากล้วยก็แขวนเป็นเครือเป็นเครืออยู่บ่อึดบ่อยากจ้ะ อยากกินหยังก็บ่ได้ซื้อค่ะอันนี้พอเพียงทุกอย่าง เศรษฐกิจพอเพียงเบิ่งในพี่น้อง มาจ้ามาจ้า คันเมื่อยก็มานอนพักผ่อนอยู่ตรงนี้นะมีเปนอนเรียบร้อยค่ะมาเด้อมาส้มเด้อ มาส้มเกษตรกร เกษตรกรดีเด่นค่ะที่บ้านโป่งเป้าค่ะนี่ค่ะก็อยู่แบบเรียบง่ายค่ะ นี่ละบ่ได้ซื้อหยังจักแนวจะอยู่ใสก็อยู่ได้ขอให้เรา เฮ็ดเฮาหาเฮาลงมือทำจ้าผล ผลออกมามันก็คือจะสำเร็จค่ะพี่น้องนี่นะก็บ่อป่าก็มีหลายบ่อบางเนี่ยนะ คักบ่คักบ่ มาเด้อจ้าผู้ใดอยากรับส้มมาเบิ่งเด้อค่ะติดปราสาทบัดโป่งเป้าจ้า ติดอยู่ปราสาทบัดโป่งเป้าค่ะระบบเพิ่นกับเบิ่งแน่นี่นะ เพิ่นมีระบบประปาเรียบร้อยแค่ในเนื้อที่นี่ค่ะคักเลยจ้า นี่ค่ะบ้านเพิ่นก็ได้ ก็อยู่แบบนี้แหละค่ะอยู่แบบนี้แหละค่ะสบายสบายค่ะมี มันมีไฟนั่นละบ่
ย่างจ้าใส่โซลาร์เซลล์
โอ้ใส่ไฟโซลาร์เซลล์อยู่
จ้า
อันนี้เพิ่นก็อยู่นอกบ้านเพิ่นยังอยู่ใส่ใส่ไฟรถโซลาร์เซลล์จ้าพี่น้องนี่ค่ะบ้านก็อยู่แบบสบายสบายเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยว พนะ เพิ่นจะมีป้ายมืดโอ้ยบ่ธรรมดาเด้อ เกษตรกรผู้นี้นะสุดยอดค่ะ อาพาส้มดอกไม้ก่อน ค่ะอ้าวมื้อนี้กะ ก่อนลงคลิปก็เอาดอกไม้สวยๆมาให้ พี่น้องค่ะส้มค่ะ บรรยากาศค่ะ สวยมากจ้าสวยมากจ้า